วันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ให้โอวาทและเยี่ยมเยียนให้กำลังใจกับผู้ควบคุมทีมกีฬา ผู้จัดการทีม ผู้ฝึกสอน และนักกีฬาของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สี่สิบ รอบคัดเลือกระดับภาคกลาง โอ่งมังกรเกม สองพันยี่สิบห้า ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นที่สนามแข่งขันภายในจังหวัดราชบุรี จำนวน สิบสอง ชนิดกีฬา จำนวนนักกีฬา หนึ่งร้อยเก้า คน โดยมีดร.สิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมการให้โอวาทและเยี่ยมเยียนในครั้งนี้ ณ โรงเรียนเทศบาล สาม วัดชัยนาวาส